เป็นไง เชฟดีเซลนะสตาร์ทเครื่องมาเสียงต้องเพราะอย่างนี้นะนี่เสียงแม่งเงียบกว่า Fortuner แชมป์ผมอีกนะคือผมว่าในตลาดไมล์เท่านี้ไม่มีนะอันนี้ไมล์แท้นะครับรถมีประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะฮะซ่อมบำรุงศูนย์ตลอดอย่างละเอียดเลยนะครับมีเอกสาร book service กุญแจสำรองแล้วก็เป็นเอกสารคู่มืออะไรต่างๆมีครบหมดนะครับแล้วไปกันครับรถมือสองอย่าลืมความสำคัญเราต้องดูใต้ท้องด้วยนะ เนี่ยผมถ่ายใต้ท้องให้ดูทุกคันต้องไม่มีการพ่น body shoot ไม่ผุไม่สนิมนะครับนี่นะฮะใต้ท้องโคตรกริบเลยนะครับรถปี12ใต้ท้องอย่างนี้นะฮะเดิมๆแห้งๆอย่างนี้ท่านดู สีสันคันนี้สวยงามมากรักษาดีมากนะฮะ รถเนี่ยสีติดเดิมเกือบทั้งคันนะครับสีสันเต็มแล้วก็ไม่มีริ้วรอยนะครับแล้วคันนี้ตัวถังติดเดิมหมดเลยนะครับข้างหน้าคานเคิร์นเดิมสติกเกอร์อยู่ครบหมดนะครับเนี่ยนะฮะฝากระโปรงก็ไม่มีไขทั้งสองฝั่งนะครับเนี่ยซุ้มโช้คเดิมนะครับวิทยุเดิมเจ๊งไปแล้วนะครับเพราะเปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับ แล้วก็ที่ชอบก็คือไอ้ที่ใส่แก้วน้ำเนี่ยของ Captiva เนี่ยมันเปิดมันมีหลุมใส่ของนี้ด้วยนะฮะเปิดปิดแบบนี้ได้นะฮะแล้วก็เก๊แต่เก๊มันจะดูแคบๆหน่อยนะฮะแต่ว่าเขานำมาเน้น space ตรงนี้แทนนะครับแล้วก็ภายในสภาพโคตรดีเบาะไม่มีแตกขาดเบาะกริบเลยดูสิ เนี่ยเห็นไหมฮะ พวงมาลัยเนี่ยกริบเนี่ยนะฮะพวงมาลัยเดิมนะฮะแล้วก็หัวเกียร์เดิมนะครับนะฮะหน้าไมล์ตอนนี้ 115,000 ทะเบียน 4,700 เราให้ไปเลยนะเจ้าของเขาให้ผมมาผมใครมาซื้อเราก็ให้ต่อกันไปเลยนะครับ สวัสดีครับเอาวันนี้อยู่กับผมเอกรีวิวขายรถมือสองนะครับกับช่อง YouTube ของเรา 175CarHouse นะครับ วันนี้อยู่กับของดีของหายากอีกแล้วนะ เป็น SUV เครื่องดีเซลที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ หารุ่นนี้ที่มันสภาพดีๆนะว่าเอ๊ะมันยังมีอยู่ไหมเพราะราคามันไม่สูงนะครับ ไม่พูดกันมาก Chevrolet Captiva 2.0 LSX ดีเซลขับเคลื่อน2ล้อนะครับคันนี้นะครับเป็นรถ7ที่นั่งนะเป็น SUV ดีเซลของค่าย Chevrolet เขานะครับ คันนี้เนี่ยถามว่าน่าใช้ยังไงดียังไงจริงๆมันเป็นรถที่ผมเคยขายมา เยอะเหมือนกันแต่ว่าจะไม่ได้ซื้อซะทุกคันจะต้องเป็นสภาพประมาณนี้ที่เราถึงเอามานะฮะคันนี้ความพิเศษมือเดียวป้ายแดงนะครับปี 2012 นะครับ ไมล์ 115,000 กิโลเมตร คือผมว่าในตลาดไมล์เท่านี้ไม่มีนะ อันนี้ไมล์แท้นะครับ รถมีประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะฮะ ซ่อมบำรุงศูนย์ตลอดอย่างละเอียดเลยนะครับ มีเอกสาร book service กุญแจสำรอง แล้วก็เป็นเอกสารคู่มืออะไรต่างๆ มีครบหมดนะครับ แล้วคันนี้เนี่ยผมไปซื้อกับเจ้าของเขาเลยนะฮะเป็นเคสรถบ้านเทิร์นป้ายแดงนะครับ ไปรับซื้อที่บ้านเขาเลยนะฮะ ซื้อตรงกับเจ้าของเลยอ่ะเดี๋ยวเรา insert ภาพวันไปซื้อให้ดูนะครับ แล้วก็ คันนี้เนี่ย ทะเบียน 4,700 เราให้ไปเลยนะ เจ้าของเขาให้ผมมาผมใครมาซื้อเราก็ให้ต่อกันไปเลยนะครับ แล้วก็ ก่อนเข้ามาดูคลิปเนี่ย น่าจะดูราคาที่หน้าปกแล้ว ราคาลงไปที่หน้าปกแล้วนะครับ ดูราคาที่หน้าปกได้เลย มีรายละเอียดชัดเจนแล้วก็ค่อยเข้ามาดูรีวิวกันนะโอเค เดี๋ยวเราพาไปดูแล้วคันนี้สวยยังไง น่าใช้ยังไง แล้วมัน ถูกไหมกับราคาที่ตั้งกับสภาพที่มันเป็นอยู่นะครับ ไป เดี๋ยวเราพาไปดูกันครับผมไป ไปครับ เดี๋ยวเราพาไปดูรายละเอียดรอบคันกันนะครับ สีสันคันนี้สวยงามมาก รักษาดีมากนะฮะ รถเนี่ยสีติดเดิมเกือบทั้งคันนะครับ สีสันเต็มแล้วก็ไม่มีริ้วรอยนะครับ แล้วก็ พวก ขอบกระจกคิ้วยางเลยเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะฮะ คือรถอะถ้าไม่จอดตากแดดเนี่ยมันจะประมาณนี้เห็นไหมฮะ นี่คือคิ้วยางเดิมโรงงานนะครับ นี่นะฮะ คิ้วยางเดิมโรงงานนะครับ เนี่ยพวกวัสดุที่เป็นพลาสติก ของตัวรถเนี่ย ยังอยู่ดีอยู่เลยนะฮะ ชิ้นเดิมหมดนะครับ เนี่ยนะฮะ ลงราวหลังคาอะไรเนี่ยเดิมหมดนะฮะ แล้วก็ สวัสดีครับ <laughs> แล้วก็ยาง ขอบประตูฝั่งนี้ก็ยังเดิมหมดนะครับ ตะกี้น้องเพื่อนบ้านทักทายนะครับ เขินเลยผม <laughs> อ่ะรีวิวกันต่อก็ ไอคิ้วยางยังเดิมๆอยู่นะนี่นะฮะทุกบานเลยนะฮะ เดิมๆนะครับ คิ้วยางเดิม ไฟเฟยเลยเดิมหมดเนี่ยชิ้นพลาสติกอะไรเนี่ยครับยังดูดีอยู่เลยนะครับ แผงจิ้งหรีดอะไรก็ไม่โทรมนะ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ เนี่ยดูจาก ในวิดีโอดูก็ได้รถดูสีสันเต็มนะครับ เงานะครับ แล้วก็ไฟหน้าทั้งสองดวงใส นะไฟหน้าทั้งสองดวงใสนะครับโลโก้อะไรอยู่ดีอยู่นะครับป้ายทะเบียนเดิมนะครับ กระจังหน้าพลาสติกก็ยังสวยไม่มีแตกหักไม่มีรอยนะ แล้วก็เนี่ย ดูดิไฟตัดหมอกดูดิยังสวยๆอยู่เลยสภาพยังดีอยู่เลยนะฮะ ยาง นะฮะ อ่ะเดี๋ยวไล่ให้ดูทีละอัน คือยางรถคันนี้ เนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมถ้าใครจะซื้อมาดูนะครับเป็นยางกู๊ดเยียร์นะฮะ235 60 17ไซส์เดิมเขานะครับ แต่นี่ให้ดูลักษณะดอกยางคือยางเป็นปี20นะ เดี๋ยวผมดูสัปดาห์ก่อน 21 สัปดาห์ที่ 21 ปี 20 ก็ประมาณสักกลางๆปี 20อะครับ ให้เดาก็น่าจะเปลี่ยนประมาณสักอาจจะกลางๆหรือค่อนๆไปปลายปี 20ฮะก็ประมาณ4 ปี แต่ด้วยความที่รถมันวิ่งน้อยครับเราวัดกันที่ยางเนี่ยดูสิยางกับล้อเนี่ยสภาพถือว่าดีมากนะครับดอกเดิกไม่ได้โลนนะฮะนี่ด้านหน้านะฮะเดี๋ยวไปดูด้านหลัง นะฮะดอกด้านหลังนี่คมกริบเลยนะฮะ เนี่ยดูนะฮะคือด้านหลัง มันดอกมันจะดีกว่าด้านหน้าอยู่แล้วนะครับเพราะด้านหน้ามันใช้เลี้ยวนะครับ เนี่ย คือเราดูกันที่ยางเราดูรู้เลยว่าเฮ้ยรถแม่งวิ่งน้อยจริงเปล่าวะเราก็ดูจากยางได้เลยนะฮะแต่ประวัติศูนย์มันมีประวัติซ่อมรุงอะไรมีอยู่ครบครับบงใบมีเพียบเลยมาดูกันได้นะฮะ ยางเนี่ยให้ดูยางสี่เส้นนะ ประมาณนี้นะครับ รอบคันสวยผมบอกเลยนะฮะ Captiva สภาพนี้หายากผมบอกเลยถ้าไม่ดีจริงผมไม่เอามาครับ นะฮะนี่รายละเอียดรอบคันนะโอเคต่อไปเราไปดูรายละเอียดตัวถังห้องเครื่องตัวถังรอบคันนะครับ คันนี้ตัวถังติดเดิมหมดเลยนะครับข้างหน้าคานเคิร์นเดิมสติกเกอร์อยู่ครบหมดนะครับนี่นะฮะ น็อตแก้มไม่มีไขนะครับน็อตฝากระโปรงก็ไม่มีไขทั้งสองฝั่งนะครับเนี่ยซุ้มโช้คเดิมนะครับ เครื่องใสแห้งสนิทผมบอกเลย เนี่ยห้องเครื่องไม่มีเยิ้มไม่มีอะไรแตกหักรั่วซึมเลยนะครับ เนี่ยนะฮะดูแลดีมากคันนี้ผมบอกให้แล้วเสียงเครื่องพร้อมมากเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังเดี๋ยวดูตัวถังก่อนเนี่ย นงน็อตอะไรไม่มีไขนะครับเนี่ยน็อตฝากระโปรงก็ไม่มีไขนะครับ ซีลเซิร์นอะไรเดิมหมดนะฮะคานหน้าในสติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดนะไข่เม็ดไข่บงไข่ปลาคานเนี่ยอยู่ครบหมดนะครับ นะฮะคือเวลาเราผมรีวิวเนี่ยก็เหมือนเราได้หัดดูรถมือสองไปในตัวด้วยนะครับ ท่านใดดูไม่เป็นก็เนี่ยดูรีวิวก็จะดูรถเป็นในระดับหนึ่งแล้วนะฮะ เนี่ยคือ test เวลาเราดูตัวถังเริ่มไล่จากด้านหน้าก่อนเนี่ยแล้วก็มาดูน็อตตรงแก้ม ก็ไม่มีไขนะครับ นะฮะ ส่วนไอ้ยางกระดูกงูเนี่ยคือจะไม่ดึงเข้าดึงออกไปผมตรวจให้หมดแล้วแต่ว่าในคลิปเดี๋ยวดึงเข้าดึงออกเดี๋ยวมันช้ำครับดึงบ่อยๆเดี๋ยวมันช้ำใครจะซื้อมาดูกันได้เดี๋ยวผมให้ดึงดูที่บ้านได้เลยนะฮะ ไม่มีหมกเม็ดอยู่แล้วเม็ดอาร์คเดิมหมดแล้วน็อตเนิตประกับประตูทุกบานไม่มีไขนะครับ สติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบหมดเนี่ยบานประกับประตูนะฮะ แล้วคันนี้สภาพโคตรดีดูจากในนี้ เนี่ย เป็นหยงเป็นเหยียบอะไรต่ออะไรเหล็กเหล็กเลยที่อยู่เนี่ยสภาพดีนะครับ นะฮะ ตัวถังสภาพดีแล้วเราจะเจาะภายในให้ดูแต่อันนี้ได้ดูตัวถังก่อนนะฮะซีลประตูเดิมนะซีลประตูเดิมหมดนะอันนี้หน้าขวานะปิดกรึบ โอเค นะฮะ ประตูหลังขวาซีลเดิมหมดนะครับ นะฮะซอกประตูเดิมซอกประตูเดิมหมดนะครับให้ดูซอกนะฮะกระดูกหูมาดึงดูได้นะครับโอเค เม็ดอาร์คเดิมหมดแน่นอน ด้านท้ายคันนี้มีเก็บฝาท้ายมาชิ้นหนึ่งนะฮะจะมีน็อตฝาท้ายแกะมาหน่อยนะฮะมีการเก็บฝาท้ายเก็บสีฝาท้ายนะครับไม่ได้เก็บจากการชนรุนแรงอะไรนะครับ มีเกิดเก็บอาจจะเป็นริ้วรอยหรือบุบบ้างก็มีเก็บมาตามอายุนะครับเราดูว่าหนักไม่หนักยังไงเนี่ยเราดูที่เม็ดอาร์ค รางน้ำเนี่ยมันยังอยู่ถ้าเกิดว่ามันหนักเนี่ยครับพวกเวลากระแทกมาตรงนี้มันหายหมดแล้วครับเห็นไหมฮะ เนี่ยนะฮะ เนี่ยยังเดิมหมดนะครับ นะฮะ รางน้ำท้ายเดิมหมดนะครับ นะฮะ ไม่มีอะไรนะครับเนี่ยฝาพวก ซีนเซิร์นอะไรพวกไข่ปลา หมดไข่ปลาอะไรยังอยู่ครบนะครับซีนเซิร์นอะไรเดิมนะครับก็มีเก็บสีฝาท้ายมานะกรึบโอเค ต่อไป หลังขวาเอ้ยหลังซ้ายมาเนี่ยฮะซอกแห้งเดิมนะฮะ ซอกแห้งเดิม นี่แหละรถผู้ใหญ่ใช้รถคนดูแลถึง ในวิดีโอก็จะมองออกว่ามันใสนะเดิมๆนะเนี่ยตะเข็บประตูเดิมหมดนะครับ ปิดให้ดูกรึบไม่ต้องย้ำมากวะเดียวเลยนะฮะ ถ้ามันไม่ชนน่ะตัวถังมันจะสวยมันจะปิดเปิดประตูเสียงมันจะดีเนี่ยประกาศไม่มีถอดนะครับ นะฮะเดิมหมดนะครับกระดูกหูย้ำอีกทีมาดึงดูได้ครับท่านใดมีความประสงค์จะซื้อมาดึงดูเดี๋ยวให้ดูนะฮะ เนี่ยนะฮะ เดิมหมดแน่นอนนะครับทรงซีนนี่รายละเอียดซอกประตูตัวถังนะเหลือน็อตแก้มฝั่งนี้เห็นไหมดูเนี่ยไม่มีไขนะ โอเคนี่รายละเอียดตัวถังนะครับ โอเค ไปจุดสำคัญเลยทุกคนคงอยากฟังเสียงเครื่องไปกันเลยเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องเลย เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องแบบไม่เปิดแอร์ก่อนนะครับ เป็นไง เชฟดีเซลนะสตาร์ทเครื่องมาเสียงต้องเพราะอย่างนี้นะนี่เสียงแม่งเงียบกว่า Fortuner แชมป์ผมอีกนะ เสียงเครื่องเงียบกริบเลยนะครับเดี๋ยวท่านมาดูคันจริงได้เสียงเครื่องเพราะแล้วเงียบมากเหมือนรถใหม่เลยถ้ารถดูแลดีเสียงมันต้องแบบนี้นะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยไม่มีเสียงเทอร์โบหอนไม่มีเสียงวาล์วเคกไม่มีเสียงอะไรที่มันเป็นแบบผิดปกติอะครับ คือในคลิปอาจจะได้ยินไม่ชัดมากแต่ว่าเดี๋ยวมาดูคันจริงโคตรเสียงโคตรเพราะโคตรเงียบผมบอกเลยเหมือนรถใหม่ๆอะนะเดี๋ยวเราไปเปิดแอร์ให้ดู
วันที่เธอร้องไห้
นะฮะ วิทยุเสียงดังนิดนึง เปิดแอร์ แล้วก็เปิดคอมเพรสเซอร์โอเคไป ตอนนี้คอมแอร์ทำงานพัดลมหม้อน้ำทำงานนะครับ คอมแอร์เสียงเงียบกริบอ่ะ แล้วคันนี้เครื่องเกียร์ดีมากนะครับมาลองขับกันได้นะครับ คันนี้เครื่องเกียร์ดีจริงๆนะฮะ ขับดีเกียร์เปลี่ยนนิ่มแล้วก็แอร์เย็นนะครับ เสียงเครื่องไม่ดังนะครับเนี่ยพัดลมหม้อน้ำทำงานละนะฮะคือเวลาเปิดแอร์เนี่ยเชฟเนี่ยพัดลมมันจะมี2 step หรือ3 step เนี่ยแหละไม่ต่ำกว่า 2-3 step อ่ะ มันจะมีพัดลมช่วยความร้อนเพิ่มอีกตัวหนึ่งเวลาใช้คอมแอร์นะครับเสียงมันก็เสียงพัดลมจะดังขึ้นมา ระดับอีกระดับหนึ่งนะฮะก็คือทำงานช่วยคอมแอร์นะครับอันนี้เป็นระบบปกติเขานะครับแต่อยากให้ดูเครื่องเนี่ยว่ามันนิ่งมันเงียบขนาดไหนเนี่ยดูสิ เครื่องนิ่งมากดูสิ ไม่มีสั่นไม่มีหอบเลยเห็นปะ เฮ้ยคันนี้แบบดีจริงๆผมบอกเลย ถ้าไม่ดีผมไม่เอามาครับย้ำอีกทีเลยนะฮะเดี๋ยวมาลองขับกันได้ขับโคตรดีนะฮะ โอเคนี่รายละเอียดเครื่องยนต์นะโอเคครับผม อ่ะต่อมาเดี๋ยวเราพามาดูภายในนะครับนะฮะ ภายในเนี่ย LSX ขับ2เนี่ยก็จะคล้ายๆกันกับไอตัวขับ4แหละก็จะเป็นเกียร์พวกองแอร์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่าหน้าจอที่เป็นหน้าจอ command จะไม่มีมันจะเป็นหน้าจอแอร์แบบนี้แทนนะฮะแล้วก็มีปุ่มนาฬิกาคันนี้วิทยุเดิมเจ๊งไปแล้วนะครับเพราะเปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับ แล้วก็ที่ชอบก็คือไอ้ที่ใส่แก้วน้ำเนี่ยของ Captiva เนี่ยมันเปิดมันมีหลุมใส่ของนี้ด้วยนะฮะเปิดปิดแบบนี้ได้นะฮะแล้วก็เก๊แต่เก๊มันจะดูแคบๆหน่อยนะฮะแต่ว่าเขานำมาเน้น space ตรงนี้แทนนะครับแล้วก็ภายในสภาพโคตรดีเบาะไม่มีแตกขาดเบาะกริบเลยดูสิ เนี่ยเห็นไหมฮะ พวงมาลัยเนี่ยกริบเนี่ยนะฮะพวงมาลัยเดิมนะฮะแล้วก็หัวเกียร์เดิมนะครับนะฮะหน้าไมล์ตอนนี้ 115,500 กว่ากิโลเมตรนะครับ ระบบปกติดีนะครับไม่มีไฟเครื่องไม่มีไฟอะไรประหลาดโชว์นะครับรอบเครื่องเดินเบานิ่งมากนะครับดูในนี้ได้เลยนะครับ ผมสตาร์ทเครื่องไปด้วยแล้วก็รีวิวภายในไปด้วยนะ นี่แผงโค้งแผงข้างให้ดูนะฮะ กริปนะฮะ พรมโอ้โหดูสิสะอาดพลาสติกโอ้โหอย่างกริบอ่ะให้ดูด้านหลังหน่อย นะ ด้านหลังนี่เบาะแทบไม่มีใครเคยนั่งดู เลย หนังหนึ่งนี่กริบอ่ะแล้วก็ไอ้ด้านหลังนี่ใส่แก้วน้ำนี่ที่ใส่แก้วน้ำมาสิเนี่ยสภาพยังดี นะฮะ หลังคาโอ้โหขาวจั๊วะนะครับมีพรมกระดุมเรียบร้อยกันลงกันเลิฟไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนี่นะฮะสภาพดี ทุกสิ่งทุกอย่างกริบ นี่หลังคงหลังข้างโอ้โหกริบ อ่ะ เดี๋ยวล้วงไปดูเบาะด้านหลังกันหน่อย บายอ่ะดูเบาะด้านหลัง ยังไงเบาะด้านหลังบอกเลยไม่มีคนนั่ง ผงแผงข้างเนี่ยโอ้โหดูดิ เนี่ยเฮ้ยผมยังไม่ได้ลองแอร์เลยว่ะคันนี้ลืมลองแอร์ลองแอร์หลังนี่ ลองเปิดแอร์หลังนี่ น่าจะต้องไป control สวิตช์ข้างหน้าครับ เดี๋ยวไป control สวิตช์ข้างหน้าก่อน เดี๋ยวลองเปิดแอร์ด้านหลังดู Rear AC โอเคกดละโอเคเดี๋ยวเราไปลองแอร์ด้านหลัง เป็นอย่างหนึ่งที่ลืมไป test รถคันนี้ลืมลองแอร์หลัง อ้าวแอร์เย็นครับโอ้โหดูสิ นี่พุ่งเย็นเจี๊ยบ แอร์เย็นมากแอร์ดีมากคันนี้นะฮะแล้วก็ เห็นสภาพผมปิดแล้วนะโอเคผมปิดละผมอันนี้ test ให้ดูนะครับ ด้านหลังสภาพโคตรดี นะเนี่ยดูดิ ใบกระไลอะไรสวยนะบ่งบออะไรไม่ขาดนะครับโอเคปิดกรึบ แอร์เย็นมากบอกเลยนะฮะถ้ารถสมบูรณ์แอร์แม่งต้องโคตรเย็นแบบเนี้ยนะฮะ เนี่ยบ่งเบาะกริปนะครับ พรมพลาสติกนะฮะย้ำให้ทุกท่านดูนะฮะเนี่ยรีวิวภายในนะฮะ เนี่ยนะฮะ เนี่ยดูฝั่งนี้นะครับพลาสติกพรมนะฮะโอ้โหกริป กริปจริงๆเดี๋ยวปิดปุ่มแอร์หลังก่อน แอร์หลังใช้ได้ไม่พังครับ <laughs> ลืมลอง test กันสดๆเลย แล้วก็คันนี้นะฮะ คู่มือ book service ครบนะครับโอ้โหนะฮะแล้วก็มีประวัติมีใบเบยเลยเข้าศูนย์ของศูนย์เชฟโดยตามระยะตลอดนะฮะเนี่ยนะฮะ เนี่ยดึงให้ดูกันสดๆเลยนะฮะ นี่นะครับคันนี้คู่มืออะไร book service อะไรครบหมดนะครับนะฮะมีประวัติศูนย์นะครับแล้วก็มีบงใบศูนย์แล้วก็มีประกัน2บวกนะครับของอยุธยาอาริอันนะครับทุนประกัน 200,000 นะครับหมด เดือน4ปีหน้านะโอเคนะเนี่ยทุกอย่างครบแล้วก็เดี๋ยวผมไปเอานี่มาให้ดู เนี่ย รีวางไว้คือคันนี้ มันจะมีนี่ด้วย เขาเก็บประวัติซ่อมบำรุงโคตรเยอะครับแบบเปลี่ยนยางหรือใบตรวจใบเช็คอะไรเนี่ย เพียบอ่ะกุญแจที่ตัวรถมีอันนึงนะแล้วก็นี่เป็นกุญแจสำรองนะครับครบนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นประวัติที่แบบซ่อมบำรุงทุกอย่างอะไรต่ออะไรนะครับอยู่ในนี้หมดมาดูกันได้นะครับ book service คือทุกอย่างแบบเยอะแยะมากนะฮะเอกสารแน่นมาดูกันได้เดี๋ยวเรามาใครมาซื้อเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับเอกสารเยอะทุกเอาเป็นว่าทุกอย่างครบนะฮะ เอาโอเคนี้รีวิวสภาพภายใน เอกสารจะสำรองประมาณนี้นะโอเคนะครับโคตรดีผมบอกเลยคุ้ม นะซื้อเหอะ รายละเอียดรถแบบนี้หาไม่ได้หรอก แจ่มเลยนะ โอเคนะครับอ่ะอันนี้รายละเอียดภายในให้ดูชักหน่อยนี่ชักยังสภาพดีเนี่ยไฟติดครบหมดนะครับ โอเคอันนี้เป็นรีวิวรวมๆภายในนะครับโอเคครับ เดี๋ยวรีวิวท่านั่งด้านหน้าให้ดูนะครับเอากุญแจออกก่อนเสียงดังนะฮะ อ่ะท่านั่งด้านหน้าจะประมาณนี้นะครับผมสูง175หนัก70นะครับท่านั่งประมาณนี้ Standard รถ SUV ก็ นั่งสบายหายห่วงนะฮะหัวเหอะไม่ติดถ้านั่งขับสบายนะครับบ่งเบาะอะไรก็โอเคนะฮะ โดยรวมโอเค สบายแต่ไม่ได้หวือหวาอะไรก็สะดวกสบายประมาณหนึ่งนะครับ ก็ดูแล้วทัศนวิสัยอะไรโอเคนะฮะก็ในรายละเอียดภายในทางด้านหน้าก็ดูเอานะครับประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไป test ด้านหลังให้ดูว่านั่งแล้วทรงเป็นยังไงไปโอเค ครับในที่นั่งด้านหลังนะครับ ด้านหลัง Captiva นั่งสบายนะ สบายเลย น้องๆ Forester เลย น้องๆพวกมูเอ็กอะไรพอได้อยู่ กว้างค่อนข้างกว้าง headroom Captiva ค่อนข้างกว้างนั่งหลังเนี่ยสบายเลยทีเด็ดเลยผมบอกเลยนะฮะรถครอบครัวราคาประมาณนี้แล้วนั่งแถว2สบายอย่างนี้โอ้โห แจ่มเลยผมบอกให้นะเนี่ยดู space เอานะส่วนสูงอะไรผมบอกไปแล้วนะประมาณนี้นะนั่งสบายครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะ แล้ววัสดุเบาะเขาก็ดีแล้วก็ที่วางแก้วน้ำวางได้2ที่แบบนี้นะฮะ ก็สะดวกดีนะครับอ่ะแถว2ประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูแถว3กันแต่ผมจะไม่ลองนั่งแถว3นะเดี๋ยวถ่ายแถว3ให้ดูว่ามันประมาณไหนนะฮะเพราะว่าผมนั่งไม่ถนัดถ้าแถว3อ่ะนะมันเหมาะกับเด็กไปเดี๋ยวพาไปดูแถว3กันไปอันนี้เป็นสเปซแถว3นะครับแถว3ค่อนข้างแคบนะฮะเหมาะกับเด็กเลยประมาณ 5-10 ขวบ10กว่าขวบประมาณนี้ผู้ใหญ่หรือคนตัวใหญ่ไม่เหมาะนะครับ ประมาณนี้นะหรืออาจจะนั่งได้แหละแต่มันอึดอัดเชื่อผมเถอะไม่ค่อยเหมาะกับผู้ใหญ่อะครับนะเหมาะกับเด็กมากกว่า นะ feeling ที่นั่งด้านหลังประมาณนี้นะโอเคครับ อ่ะไปกันครับรถมือสองอย่าลืมความสำคัญเราต้องดูใต้ท้องด้วยนะอ่ะเนี่ยผมถ่ายใต้ท้องให้ดูทุกคันต้องไม่มีการพ่น body shoot ไม่ผุไม่สนิมนะครับนี่นะฮะโหใต้ท้องโคตรกริบเลยนะครับรถปี12ใต้ท้องอย่างนี้นะฮะเดิมๆแห้งๆอย่างนี้ท่านดูเอานะฮะนี่ด้านหลังนะครับโอเคครับต่อไปไปเดินกันสดๆเลย แชสซี ด้านขวานะครับนี่ แห้งเดิมสนิทไม่มีอะไรแตกหักไม่มีผุไม่มีพ่นกันสนิมไม่มีขี้เกลือ ใสกิ้งนะครับมีฝุ่นมีดินอะไรตามธรรมชาติการใช้งานนะครับแต่วัสดุใสกริบนะครับไปดูด้านหน้ากัน นะฮะ นี่ใต้ท้องด้านหน้าไม่คูดไม่ลอยไม่มีอะไรแตกนะครับที่เห็นน้ำนั้นไม่ใช่อะไรรั่วนะครับน้ำยาแอร์นะครับพอดีเราสตาร์ทเครื่องไปรีวิวไปด้วยนะครับ นี่ใต้ท้องเป็นอย่างนี้นะฮะมาดูฝั่งด้านซ้ายกันโอเค หน้าสุดท้ายละด้านซ้ายนะฮะ ใสกริบนะฮะไม่มีคูดไม่มีบุบนะฮะไม่มีขี้เกลือไม่มีสนิม แห้งเดิมมาดูคันจริงได้ใต้ท้องสวยกว่าในคลิปนะฮะใสๆเลยโอเคนี่รายละเอียดใต้ท้องชัดซีนะครับครับผม ครับก็สำหรับใครสนใจรถคันนี้นะครับผมรีวิวไปก็น่าจะระดับหนึ่งแล้วนะถ้ามันตกหล่นอะไรยังไงโทรหากันได้นะครับเบอร์ลงไว้ข้างล่างนะครับเอกนะฮะแล้วก็หรือว่าเข้าไปดูที่เพจ Facebook เราก็ได้นะครับ175 CarHouse นะครับคือรถเนี่ย ถ้าเกิดว่าท่านอยากจะตามเร็วๆเนี่ยไปตามในเพจนะฮะเดี๋ยวขึ้นเพจไปให้เป็นเพจ Facebook นะผมก็ทำมานานแล้วเป็น10 ปีมีประวัติซื้อรถขายรถนะเข้าไปดูก่อนว่าเราทำงานมายังไงวันไปซื้อวันขายเรามีประวัติซื้อมาขายไปชัดเจนนะครับแล้วก็รถทวนอีกทีเป็น Chevrolet Captiva เครื่องดีเซลขับ2 LSX นะครับปี 2012 ไมล์ 115,000 กิโลเมตรมือเดียวป้ายแดงนะสภาพเรารีวิวไปละราคาอยู่ที่หน้าปกแล้วนะฮะไปดูกันแล้วก็รถ ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้แต่ผมคาดว่า Captiva ดีเซลเนี่ย ในปีนี้ถ้าจัดไฟแนนซ์เนี่ยยอดมันไม่เยอะหรือว่าดอกเบี้ยมันจะเยอะครับ มันจะโดนทั้งดอกเบี้ยโดนทั้ง VAT อะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำถ้ารถมือ2โดยเฉพาะ รถสักประมาณ 8-10 ปีแบบเนี้ยถ้าซื้อสดได้มันจะดีฮะ มันไม่ต้องเสียดอกเบี้ยไม่ต้องเสีย VAT เยอะนะคือถ้าไปจัดไฟแนนซ์เนี่ยราคาอาจจะโดดไปสักต้องมี 300,000 ได้นะ มันไม่ค่อยคุ้มครับถ้าท่านพอมีกำลังซื้อสดไปเลย ในราคา 200,000 บวกลบเนี่ยซื้อสดไปได้เลยผมว่ามันคุ้มนะครับแล้วก็รถคันนี้ มัน จะบอกว่าไงจะบอกว่าถ้าหาสภาพอย่างนี้อยู่ผมว่ามันไม่มีนะ ไม่ใช่ว่าอวยนะครับคือเราก็คนเล่นรถอ่ะคือรถสภาพอย่างเงี้ยท่านผู้ชมดูรีวิวจบจะรู้ว่าเฮ้ยแม่งไม่มีว่ะ ถ้าดูจบแล้วแนะนำก็ ผมถ้าเกิดโอเคแล้วอยากได้กับมันจริงๆนะรีบมาซื้อเชื่อผมมันอยู่ไม่นานแน่ๆสภาพแบบนี้ครับมันไม่ได้ว่าแบบ หาซื้อเป็นขนมในทุกวันเอ้ยอยากได้รถรุ่นนี้ไมล์แสนโลเดี๋ยวซื้อที่ไหนก็ได้ไม่มีนะครับ ดูในตลาดได้แล้วสภาพอย่างนี้นะฮะรถประวัติรายละเอียดอย่างนี้หาไม่ได้แน่นอนนะครับช่องทางติดต่อมาดูรถนะฮะอยู่ปทุมธานีลำลูกกาคลอง4นะครับบ้านเราอยู่ที่นี่นะครับใครจะมาเดี๋ยวส่งไลน์ส่ง location ไปให้แล้วก็รถราคานี้มีบริการจะส่งฟรีทั่วประเทศนะครับของไม่ดีจริงเราไม่กล้าส่งนะครับขับได้หมดเหนือยันใต้ขับไปส่งได้หมดแต่ย้ำขอราคานี้นะไม่มีค่าจะส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนิดนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการหารถทำคลิปดีๆมาให้ท่านแล้วก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าคันหน้าจะมีรถอะไรเข้ามาใหม่ยังไงอะไรยังไงก็ติดตามดูกันได้นะครับจะพยายามหาหลายๆแบรนด์และหาของดีๆมาเสิร์ฟให้ทุกคนนะฮะก็ ฝากคันนี้ไปด้วยนะครับของดีๆหายากนะฮะ Captiva นานๆมาคันนะถ้าสภาพอย่างนี้มันไม่ค่อยมีนะโดยเฉพาะ Chevrolet นานๆก็มาคันนะฮะผมจะคัดนะไม่ค่อยซื้อมั่วนะครับอ่ะลองดูวันนี้พอแค่นี้ก่อนไม่รู้จะพูดอะไรละนะไปละขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้าคันหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ